ไปหมู่บ้านทงไวยเนาะเป็นบ้านชนเผ่ากระตูพี่เนาะบ้านชนบทเนาะเพื่อไปแจกเครื่องเลกาไปหาผู้สาวสิงี้ยอืมสงสารมักใส่บ่ <laughs> อยากได้บ่สามีทางฟังไทย <laughs> <laughs> อยากได้อยากได้รนะับว่มักเนาะแม่เฮาจน่นเราเรา,เราจนเลยทุกคน อ้าวสบายดีสบายดีไปพี่นอ้องเด้อน,นี่มาพอกับบาลเลดเนะาะทั้งสองตุเลศบปปลาว,าวและก็ะซองเลเขเดินทางสองวันนี้เราเลก็สิเดินทางไปหมู่บ้านทงวายเนาะเป็นบ้านชนเผ่ากระตูพี่น้องบ้านชนบทเนาะเพื่อไปแจกเครื่องและก็ไปหาผู้สาวให้อิซีเบิง่งเนาะ สาวเผากระตูพี่ทางบ้านทงไว้ไปอีก2กิโลเนาะเมืองท่าแตงแขวงซี้อกล้องทินทางการเดินทางกับเป็นผู้เป็นพาพี่น้อเนี่ยมันทึกการเดินทางให้เบิรงเด้อตอนนี้ก็หอดหมู่บ้านทงไว้แล้วทุกคนอ่ยู่ติดกับผู้ดอยนะ บ่านที่คิดกับผู้เขาจากผู้สม ตอนนี oh! ้เดินทางมาหอหมู่บ้านเช่นเผากระตูแล้วทุกคนอ้อมหอไปด้วยพี่เบงผู้เขาพี่น้จะจะอยู่ตามผู้เขานะเป็นจุดเป็นสันพี่นะอันนี้เป็นหมู่บ้านทงหวายทางนั้นจะเป็นดงพี่น้นายจแม่น อานจะเป็นภาษาก็จะเป็นดงเนาะนี่เป็นเฮือนที่ไจะเจอเพื่อนหนองเมยเพื่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปหาหนองเมยเพื่อนเอาเสื้อผ้าเนาะไปหาหนองเพื่อนนะจากมาจากฝั่งใต้อีกแหละเนาะไปเบิ่งว่าที่มีอยู่บ่อชำหนองเมยเนาะทุกคนฝากให้กำลังใจเป้าเล่ยได้อเพื่อก็เป็นสาวโสดเด้ทุกคนทั้งบ้านทั้งวายตอนนี้ก็ มาถึงเรือนน้องแล้วสบายดีสบายดีที่จะได้บ่สบายบ่แม,ม่เป็นไข่บ,บ่แม่จะได้ลุกมั่นแล้วรึวบ่บ่แล้วนะแล้วแหละเมื่อนี้ก็มาหาน้องเพื่อนเอาเสื้อผ้ามาให้ให้น้องเพื่อนเลือกเอาอยากได้ตัวใดก็เลือกเอาจักที่ถือใจน้องเพื่อนรือบ่ ฮักเครื่องทีต้มง,ง่ามมาจากฟังไส้หมดแล้วะสยพายจากเสียปูโศกอำนวยสับทางจังหวัดโคราชพอแม่น้องไปซ้ายมือเนี่ยไปอยู่เพื่อนอ๋เนอเพื่อ,น,อนเพื่อนป่ป่วยเพื่อนครัวจะได้เพิงออกนี่ <c oughs> แล้วเป่าเพิงง่าแม่ามแนาองคล้ายคือกับเสียพาทางประเทศจีน น้องากได้ตัวได้เลือกเอาเลยอยากได้จากโตเลือกเอาแต่ชิงครอืมสงสารมักใส่บ่อยู่ในละน้องพูดว่าเพื่อนลังนี่ละพนนท์พนนอนจะข้นน้องตะกี้ไอเคยทานเจ้าเก่าเ้นอืมมาอยู่เตียงตัวนี้เด็กก็ยังนอนป่ยังนอนถึงกันฝนเป็นปองเบื้องนั้นนอนเก่าขน ยังได้บอดี้มาหาดนเดีย่ยนี่มีผู้บ่าวแหละบ่บอมียังสดคือเก่าแมนอือบอดี้ดูดกอกเลยบ่อบอดี้ดูดบอสาบายอืมบอสาบายบอดี้ดูดนะมีเอฟซีผิดนะบ่าวเล่โอ้น้องเมย์ไนดูดกอกลายแต่ได้ตะกี้นะงามอยู่บ่มากอยู่ป่งามเลยนี่นี่นนสวยง,งามสวยง,งามอืม,มเอวใหญ่ จเจ้าแอลน้อยบอกแม่ั <laughs> เป็นคนตัวน้อยคือสิบอ๊บอบดีเนาะลองเอากอกมาให้ทางชิมงานได้ดูดไ,ดไ,ดได้บ่ได้แตวว่าเราอยากทายทอดให้อิซีเบิงพี่น้องเวลาเรามาบ้านชนเผ่ากระตูนี่ส่วนร้ายคือเบลเล่เคยไปนี่ส่วนร้ายจะเอากอกเอามาให้ดูดแม่นมาเนาะแมยอดย่างเนาะแดีว่าเราจังเห็ดแบบนั้นนะ่ะ แหล็กวะสุธาผู้บ้านเฮาอ๋อสมมติว่าเวลาผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวมาลินเฮาต้องได้ดูดกอ,อกเนาะโอ้าเฮาบ่าให้ดูดนี่มันเป็นจังได๋แยวว่ามันบ่บ่มีเกล็ดโอ้ลักษณะแบบนั้นเนาะนอ๋ะอพี่น้องนี่แหละทางสุนทราเพิ่นสมมุติว่าเอฟพีมานี่ก็ให้ดูดคือกันเด้นเนาะให้เ่โอ้พี่ม,มาลินเนาะเพิ่นก็เป็นสาวโสดอยู่สุนทรากระตูอยากได้บ่ สามีทั้งฟังไทยอยากได้อยากได้ครับบ่มากเนาะแมนเฮาจนเลาเราเราจนเลยทุกคนเพื่อนเราคือเบาเลยเคยทายมีหั่งผิงมีปวกมียังกัดเอาเครื่องหมายเพื่อเลือเอาเด้ออยากได้ัวได้เดี๋ยวแสงทิมงานเอาแมังดูดกอกสูบกอกกาแฟเก็บได้ไร่บ่พีหนี่เแล้ว เบลลเล่ก็เอามาบอไาลา่สำเรื่องขี่ลึกจักมาเอาเอกเลืเอน้องทอกแล้ว,น,ลวนะน้องยังได้ตัวได้น้องเกาเลยบอเป็นยังเอามาหายเจ้าเอามาให,าามาให้มีมูเจ้าบอมีผู้สาวบอผู้สาวลายบอทางบาเบอางามดีตัวนะงงามดีเลยงามแหงงามแบบ คือเจ้าฮะนะน้องน้องพันนี่ดูวยได้ปี่นองพ่นทอผาหรือว่าตำสินชัางก็ได้เลยนะแบบว่าส่วนมากชาวเผากระตูในแบบตำสินตำตำสินเก้งพี่นอะทอผาอืงามนาอเป็นกระโปรงนายจะพอดีเจ้าเลยะแหวหน่อยอยู่ มามามาเอาเครื่องไว้มาไว้อยากได้เครื่องบอมาเอาไว้มาไหมน้องจะบอน้องสาวเพื่อนสาวลาบอดี้เฮียนเพื่อนเอาไว้อยากได้เครื่องไว้เลือกเอาไหมหนี่ง่ามได้ไหมใส่จะหน่อยผู้บ่าวมากง่ามบอฮะ Liyamba, liyamba, bomen liyam nina. Pasaba nang wangam, do này know? Liyamba, ló, ló, nina. Ló, nina, hm. lộ nina, hm. Ló, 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 nina, hm. อยากคอนหอนทางบ้านน้องเปสอนะแย่ตป no, ีนี้ได้อายุจะปีแล้วน้องจ้ะน้องปะแนนได้เราสาวปีเจ้านะได้แล้วเจ้าเอ็ดหรืเปล่สาวปีสาวสาวยี่สิบสาวปลายมีเอฟซีมันเคยถามเอาเลเซ่นว่าโอ้สาวสาวปลายนี่ คืออะไรสาวปลายคือย <20 S 1> ี่ยี่สิบยี่สิบขวฮึจำนวนกระง่ามแน่ยังมีลายทงอยู่ประมาณอีกสิบธงสี่ห้งอยู่เรื่อยถึงละเมื่อน,อนานจังเสี่ยมาใหม่เดี๋ยวเสียหายดังเมย์เพิ่นท่าไปหาย ผู้สาวนะอยู่แถวหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นไปตรวจแทนองาม่งามแต่ใหญ่เนาะงามแต่ใหญ่แม่เจ้าจะมีหน้าบ่เจ้าเห็นหน้าบ่เนาะมีอืมี่กะจะนหอดยามหายามหน้าแล้ว อยากไ,ไ,ได้ตัวได้เอาเด้อเอาน้องจะมีจะคนน้นน้องเจ้าน้องแมนผูหน้หญิงปะผู้หญิงสองส่วนลานี่เครื่องผู้ชายโบมี่เลยมีแต่แบบนี้หเครือแบบของเครื่องเครื่องผู้ชายบมีแมม่เครื่องผู้หญิงแบบนี้แล้วเป็นสไตล์แบบนี้แบบเครื่องผู้ชาหนบเห็นน่วนไลบเห็นะ จะกลับ,บใจเนาะทางเสียปู่พันธ์เทอมาหายหายดนแล้วพันธนเทมาหายก็เลยแล้วมาหายแต่ละหมู่บ้านเนาะเล็กน้อยพี่นเนาะ,<ม>ะถือว่า<ม>เป็นคลิปแบบส<ม>ะพานบุญเนาะ<ม><ม>กัสวยเรือทางบันนอกจนบทพี่เนาะ มีตัวถึกใจบ่ม,มีแล้วเนาะมีแล้วมันมาตัวถึกใจเอ้เจาเลือกไ้เลยใส่ทงเจ้าตัวละเอียกได้จับเอาโลดอันนี้ก็ง่ามีหยทันมักจะซีโซ่หนักไเ้เสียสู้ๆบริท,ทอพาบ่มันนี่บริตตมสินบ่ ตะกรอนเมื่อยเน,ะนาะจะนากตั้มจะนากตั้มอีกอตั้มขายบ่หรือว่านุ่งเองเ,เป็นยังบริาขายเขาบ่ซื้อบ่เลยมาเขาซื้อที่กันทางบ้านเขาเสือทีอ่กันเดี๋ยวใส่พิ่นตำเมื่อผักเมญ่าอยู่ทางทางไทยุ่นละผักเมื่ออบุบลสหรัฐโอ้ <c oughs> ไก่ร้ายเนาะไก่ร้ายในบ้านเพิ่นอยู่นี่นอนจะค้นทางหลังเจ้าะสองอยู่ไหนสองสี่อยู่ไหนก็มีอีกโอ้เท่าไรล่ะแปดเลยอยู่นี่ผู้นั่งอยู่นี่ก็มีผู้นั่งอยู่นี่น้องเขานอนเจ้าวะบุรีเก่าคนเนาะ กันิพสีเพื่อนขอล่ายนอ้นองน้องหายปะหาแท้ปะแทตัวอ,อักษรจากเอลีปะเลสมมติว่าผู้สาวพาวกระตูเนี่แมนบอคือเบาเลยได้ยินในลายบอลสูดหอมเก็มบอได้ได้ปะฮ <laughs> ะได้บอหอมเก็บผูสาวพาวกระตู ได <in> <laughs> right? <sh> ้แต่บ <sy> ่เค็มซะซื้อได้นั่นน่ะเนาะอ๋แม่นบ่ใส่บั้งบอนเขาเจ้าว่าบ่ได้บงบอนะัวบ่ตามเคยได้ยินบังบอนบ่ได้บังบอนก็ได้อ๋อทําแกมได้ก็ได้บ่บ่เออแท้บนีแท้สมมุติเกินหันเป็นจังได๋ไหมคล้ำอืออ่าสดีพ่ออกนเกินหันคลเนาะ อหอดในอลีบ้านแถวเนาะหอดน,นี่คือเพราะว่าเฮือนเพิ่นมันน,นั่นนะ่ะมันำดำผู้ทางนั้นสอดไปแล้วฝนตกปเป็นแนวได้เปียกบ่ทางนั้นเจ้าเปียกยเยกนาะฝนตกก็มันซึมเข้าทางนั้นนะ่ะอ้าวเดี๋ยวก็มีลูกเคยทั้งประเทศไทยพม่าเฮตไนยายบ่ญาติ สมมุติว่านี่ยถ้าขึ้นจะมารีนี่คาดองแพงบอลย่บ้านเนาะหอดบอลลอยล้านเคยเคยมีบอลเบบ้าคดองลอยล้านนี่ทางบ้านเจ้าเคยได้เนาะโอ้เป็นลอยล้านมีสองลอยล้านได้มีบ่มีคือการกันอยู่ค่ะโอ้เป็นลอยล้านสองลอยล้านแบบว่าสิบล้านเจ้าล้านเนี่ยบ่มีเนาะ làm bán sao lại mắm mì bao? đưa vào mì gì cả? mì. um. buồn phân nam quỳnh nó biến. nam huệ bao? nam huệ nọ phân nhang xay nam huệ. nhớ kĩ nam huệ bao chớ? đưa nam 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 เออบัญญัมไปอาบน้ำมีเสังการย่างน้ำหนึ่งหัวยบ่อยังโอใกล้เธอบ่หัวอันหัวบ่ลนองไปอาบอ่บ่ไกลปันใจคนในบ้านส่วนแรกกับผู้ผู้ใส่แบบน้ำน้ำโป้มนีเสียงกระมีเนาะแบบใส่น้ำหัวน้ำยังกระมีแบบเ้าปันมีก็ใส่น้ำหัวก่อนอืมอ่าสู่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 เดี๋ยวมีลูกเคยเพิ่นมาเจาะน้ำให้ ไทยซีมาลินเลยกรับโอ้โหบางทีอยู่สายเลยพี่น้องเพื่อนเพิ่นน,น้อยๆนี่สมมุติว่าสงการในเอฟซี FC มาลินน้ำได้ป่ะเอฟซีผมอยากมาดูดกรอกเด้อบาลเล่พามาดูดกอกน,น้ำหนองเมย์เนี่ยเสาเผากระตูบ้านทงไว้เดินทางมาจากบ้านเราเลยไปกรับกับประมาณจักรลักว่าหาอดบอาาระมสิบเนาะหอดเลยเนาะแต่บ้านประมาณสิบกิโลอะไพี่น้องเป็นภูเขาภูดอยเนาะ แต่เกิดถามาลินพันธิภาดูดกอกกระพ้าปลินนำเคลื่อนเคลื่อนไฟฟ้าบานเพลินมีเคลื่อนในนออบานแะ่นอ้มีมีเคลื่อนปลา,าม,ม,มาดูดกอกเราอันนั้นเขาเราอันนั้นเขายังเห็ดบนหลังเราอีกช่งางปะตัวมันอยู่ในกกใหม่น้ำอีช่งางเกิดน้ำขนเำขอบ่ลืมเลยนำเขานะยังมีบะ่ะไรเมื่อวาเขาซาเวเห็ดอะไรอย่างเงี้ยขายเขาขายเขาขายในนอขาย ตะกีบเราเลยเคยมากินแบบแสบเลี่ยเป็นเหล่าแบบของทางบ้านเพิ่นนะจะเห็ดแต่กุกไม้จะกกต้นอีงังละ่ะต้นขอ้ <c oughs> เขอเหล่าคอเนาะแสบดีเลยเคยกินอยู่ตอนนั้นเนะาะใช่จะได้เครื่องไรบอกเบิ้งเนี่ยพี่พี่น้องเอาไม้น้องเพิ่นมีเสือพามียังน้องเพิ่นว่ามีแล้วตัวถือใจือกางามอยู่เนาะ ก,กับใจเด้อท่านเสียปู่พ่นสิให้เบาเลยมาหอมให้พี่น้องทางโซบปะปลาวเนะาะก็ได้เดินทางมาหนองเมยมาให้เพิ่นก็ได้ให้เพิ่นไล่เติบแน่กากับใจหลายเอ้าไปพักกันคลิปหนะ้าจบคลิปก่อนพี่น้องเมยแล้วฮอดไลยบ้านน้องเพิ่นเนาะเอ้าสบายดีสบายดี <c oughs>